พี่บ้าวพี่บ้าวรถไร
ไอ้ยาอยากด้วยนะรถรุ่นใหม่ด้วยเว็บร้อย
ไม่ใช่นี่ช่วยหน่อยรถไรนี่รถไร
อืมอยากด้วยน้องบ้าวรุ่นใหม่ เวทป้าชัว
ไม่ใช่พี่เนี่ยรถไรเนี่ยช่วยหน่อยดิ
ไม่ใช่รถยนต์แน่นอนเอาเอามอไซค์พี่ว่ามอไซค์อะ
รถไรเนี่ยรถไรรถมันรถไรเนี่ย
โอ้ยคำถามยากยากรถวันนี้ไม่เคยเจอรถมอไซค์ก็ไม่ใช่นะรถยนต์ก็คงจะไม่ใช่จักรยานนะจักรยาน
ไม่ใช่พี่บ้าวรถไล่
แป๊บนึงเนี่ยเดี๋ยวดูให้นะ อ่านี่ไงเวทป้ามึงโกงกูแล้วเนี่ยกูบอกเวทป้าไปตั้งแต่ทีแรกแล้วนะมึงโกงกูแล้วเนี่ย
ไม่ใช่พี่บ้าวรถไล่เนี่ยรถไล่
โอ้วันนี้ขี้โกงนะไม่เล่นด้วยแล้วนะไม่โอ้
ช่วยหน่อยเปรตรถไล่เนี่ยรถไล่
โอ้ยหัวดอมันเปื้อมึงก็จะเลยกูจะตีดินะกูก็ร้องนานเลย
ไอ้เปรตนี่มึงแรงไม่ดูเรื่องกูบอกรถไล่รถไล่มึงนั่งทำมันปลื้อเลยอยู่
เอ๊ะมึงก็ตอบกูสิมึงก็ตอบมึงไม่ตอบมึงมามึงรถไร
กูบอกอยู่นี่ไงว่ารถไล่เนี่ยมึงนั่งทำปลื้อเลยมาช่วยกูเร็ว
แน่มึงจะเอาอีกครั้งใช่ไหมมึงนี่มันแรงไม่รู้เรื่องกูก็บอกมึงจะเลยนะไอ้รถไร
โอ้ไอ้เปรตช่วยกูดิรถไล่นี่รถไล่นี่ ไอ้เปรตเฮ้ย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 
อ๋อรถไรมึงก็แรงกูดีๆต้องไงโดนรถชนตายก็ได้ควาย